สวัสดีครับ พบกับผมช่อง รัตน์เรตทิพย์ความสุขอยู่รอบตัวเรา วันนี้ก็จะพาขี่รถ เลาะเล่นแถวบ้านครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนตกทุกวันเลยครับไปไหนไม่ได้ วันนี้ ฟ้าเปิดนิดหน่อยครับก็เลยถือโอกาส มาขี่รถชมวิวเล่นแถวแถวบ้านครับ วันนี้ก็จะพาขี่รถชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับแล้วก็จะพาแวะบางสถานที่นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนคงจะไปไหนได้ไม่ไกลครับพายุเข้า คงจะหมดฝนแล้วนะครับคงจะได้ เดินทางไปออกทริป ตามสถานที่ต่างๆอีกครั้งครับ โอ้รีสอร์ทขวามือนี่สวยงามครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านแวะ บ้านกีตาร์ทางซ้ายมือ ไม่แน่ใจว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ยังเปิดอยู่ครับนี่ครับบ้านกีตาร์ เดี๋ยวจอดรถกันครับเดี๋ยวจะพาชม